ใหม่ครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เสียงดังเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่รวมตัวกันแล้วเขาบอกอันนี้ครึ่งร้อยจริงๆคุณผู้ชมเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์จากท้องที่หนึ่งข้ามไปถึง สองสาม อำเภอนะคะเพื่อที่จะไล่ตีกันคือไม่แน่ใจว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากไหนแต่เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเย้ยตำรวจพื้นที่
โอ้
เนี่ย
ทั้งหมดสี่โรงพักด้วยกันเมื่อคืนนี้เป็นการรวมตัวของแก๊งวัยรุ่นสวมเสื้อฮู้ดค่ะมาพร้อมกับอาวุธครบมือคุณผู้ชมดูภาพนี้อันนี้ลงจากอานมอเตอร์ไซค์แล้วมาวิ่งไล่ทั้งยิงทั้งฟันนะคะโดยจากภาพชาวบ้านต้องถ่ายอยู่ในระยะไกลนี่ได้ยินเสียงปืนนะ
จัดงานเนี่ยจัดทำ นะที่ปพ่อดูแลเลย เนี่ย จัดงานเนี่ยจัดทำ นะที่ปพ่อดูแลเลย
จาน ไอเอิร์ธไปไหน ไอเอิร์ธไปไหน พอเนี้ยเราอ่อนไล่ฟอนกัน ฮัลโหล ไม่ไปให้พ่อไปไอเอิร์ธไปรับก็
นี่ค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้คือปากทางดอยเต่าอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะอันนี้จุดแรกเขาบอกพลเมืองดีเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นแก๊งโจยี่สิบกว่ารายขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ล่ากันท่อเนี่ยดังเห็นไหมฮะตอนแรกวิ่งกันก่อนแล้วยินเสียงปืนกัน
เออ อื้อฮือ
แล้วคุณผู้ชม จุดที่สองก็เป็นถนนเชียงใหม่ฮอดแต่เป็นอีกอำเภอหนึ่งแล้วนะฮะจากอำเภอฮอดวิ่งไล่กันมาที่อำเภอสันป่าตองที่เชียงใหม่
เนี่ย จัดงานเนี่ยจัดทำ นะที่ปพ่อดูแลเลย
พลเมืองดีบันทึกไว้ได้นี่ฮะห้าสิบคันขี่กันเต็มถนนไปหมดเลยบางช่วงบางตอนเห็นบอกว่ามีการเอาอาวุธออกมาไล่ทำร้ายกันด้วย ดูฮะ นี่ฮะเท่านั้นยังไม่พอนี่คือแค่จุดที่สองนะฮะปาพลุแล้วก็เบิ้ลรถกันเสียงดัง ต่อมาแถวแถวจอมทองเชียงใหม่ก็มีการบอกเหมือนกันบอกถนนดอยหล่อจอมทองมีแก๊งวัยรุ่นรวมตัวกันถือดาบซามูไรขับรถกันไล่กันมาแล้วบอกว่าบางช่วงบางตอนบอกไฟไหม้ด้วยปาระเบิดกันลงไปข้างล่างตรงข้างทาง ไฟเนี่ยไหม้แล้วบอกรถกระบงกระบะพลิกคว่ำกันไปหมด ดูคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะจนสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเป็นแก๊งโจเนี่ยหลายต่อหลายแก๊งด้วยกันหลายต่อหลายจุดดูฮะนี่ ขับไล่กันมาแบบนี้กลางถนนเลยอะ
นี่ค่ะ
จนสุดท้ายแล้วอย่างที่พี่ฝ้ายบอกไปสี่สภ.ฮะ
อืม
เริ่มต้นจากสภ.ฮอดแล้วก็บอกว่าไปสภ.ดอยหล่อ
อืม
สภ.สันป่าตองจบที่สภ.จอมทอง
ค่ะ
สี่สภ.ตำรวจสี่สภ.สน.เนี่ยต้องมาร่วมกันเพื่อจับแก๊งนี้นะฮะ
สุดท้ายแล้ววันนี้รู้ตัวแล้วนะคะ รู้ตัวเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นกลุ่มเดียวกัน
เอา
มันขับไล่กันไปตลอดทิศทางเนี่ยสี่ท้องที่ของสี่โรงพัก ก็คือเป็นแก๊งเดียวกัน เพราะวันนี้ไปสอบถามที่สภ.จอมทอง เขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นสองกลุ่มที่มีปัญหากัน ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นวัยรุ่นชาติพันธุ์ไทยภูเขา ไม่แน่ใจน่าจะเป็นกลุ่มไทยใหญ่ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นวัยรุ่นพื้นที่ราบ มีปัญหากันมานานแล้ว
โอ้โห
คุณผู้ชม
เออ
โอ้โห เหมือนกับพวกตำนานขาใหญ่หัวหน้าเนี่ยเคลียร์กันจบ
เออ
แต่ลูกน้องไม่จบ
โอ้โห
ลูกน้องฝั่งที่ราบไปโพสต์ เฟซบุ๊ก ด่าเหยียดกลุ่มชาติพันธุ์ทำให้แก๊งชาติพันธุ์เขาไม่พอใจ เลยต้องมีการนัดมาไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่นัดกันนัดที่ดอยหล่อค่ะ ตามเส้นทางเลยนะคะ
อืม
แล้วเมื่อคืนนี้ปรากฏว่าแก๊งพื้นราบไปเที่ยวงานลำไยที่สันป่าตอง มันก็เลยมีคนเยอะคือถ้านัดมาตีกันเนี่ยอาจจะไม่มีเยอะขนาดนี้ แต่ปรากฏไปเที่ยวกันมา ก็เลยนัดมาเจอกันประมาณสักเกือบสี่สิบคนค่ะทั้งสองฝั่ง นัดกันตอนห้าทุ่มครึ่งอีก ชาวบ้านเขาจะหลับจะนอน เสร็จปุ๊บก็อย่างที่เห็น ขับไล่กันไปตั้งแต่ดอยหล่อจุดนัดพบ แล้วก็วิ่งมาถึงตรงพื้นที่อำเภอจอมทอง เสร็จปุ๊บมาจอดรถยิงกันอีกนะคะ จนกระทั่งเห็นบอกมีรถกระบะคันนึงอ่ะเสียหลักตกลงข้างทาง ตอนนี้จับมือปืนได้แล้ว ส่วนการดำเนินคดี เดี๋ยวต้องแจ้งข้อหาทั้งสองฝั่ง เรื่องของการก่อความวุ่นวายค่ะ แล้วก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นเกิดความเดือดร้อน ส่วนเรื่องปืน เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนอย่างละเอียด เพราะคนถือปืนเป็นเยาวชน มีเสียงผู้กำกับสภ.จอมทองนะคะ พันตำรวจตรีปรัชญาค่ะ
กลุ่มสองกลุ่มเนี้ยเคยมีปัญหากันมาก่อน อ่าเคยมีปัญหากันมาก่อน แล้วก็เคยตกลง เคลียร์ปัญหากันเป็นครั้งหนึ่งละนะครับ แต่ต่อมาเนี่ยมันก็มีการท้าทายกันเกิดขึ้นอีก นะครับ ก็คือครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้ก็มีการท้าทายกันผ่านทางโซเชียลนะครับ ก็มีการนัดรวมตัวกัน ยังมีเยาวชนอยู่นะครับ ก็ก็น่าเป็นห่วงนะครับว่ายังมีกลุ่มเยาวชนที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีร่วมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับ แล้วก็จะเรียกผู้ปกครองนะครับมามามาพูดคุย แล้วก็อาจจะถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการปล่อยปละละเลยเนี่ยอาจจะต้องมีการดำเนินคดีในส่วนของผู้ปกครองด้วยนะครับ
คุณผู้ชมมานอกจากนี้เนี่ยลุงของกลุ่มวัยรุ่นวันนี้ ทางด้านของผู้สื่อข่าวเราน้องณัฐภาคก็มีการบอกด้วยนะฮะบอกจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ก็มาทำมาทำอะไรที่สถานีมาเคสตำรวจลุงตอบว่าไม่ได้มาเคสวัยรุ่นตีกันหรอกมายืนดูเฉยๆที่โรงพักไม่เกี่ยวกันเลย
อืม
ณัฐภาคก็เลยถามอีกมาห้องสืบสวนหรือเปล่าครับวันนี้มีคดีอยู่คดีเดียวคุณลุงคุณลุงมาสภ.ทำไมถ้ามาสภ.ก็เป็นวัยรุ่นตีกันอ้าวเหรอลุงไม่รู้เลยสุดท้ายก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ลูกคุณลุงไปร่วมก่อเหตุหรือเปล่าไปเที่ยวงานมาหรือเปล่าคุณลุงบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวแค่มาเดินเล่นๆเฉยๆที่โรงพัก
ชายไปกับวัยรุ่นกะ
ไม่ใช่ลูกชายมัน
มันไม่รู้ใจ
หลานหลานหลาน
หลานกะ ไปมันไปแอลกะ
ไปเอี่ยวนี่แหละ
ไปแอลตรงไหน
หัวตอนนั้น มันเอากับหมูเขาออกบ้าน
งานปอยกะ มันเป็นงานปอยหรืองานอะไรอย่าง แม่นงานปอยวะ
งานมีแต่บ้านเนี่ยเขามาบอกชื่อ
อ๋อเป็นงานวัดงานอะไรอย่างเนี้ยครับ
คุณผู้ชมคะก็คือเนื่องจากว่าวันนี้มีคดีเดียวพอเจอผู้ปกครองผู้ปกครองบอกผมก็ไม่รู้หลานถูกเรียกมาก็เลยมาส่งยังไม่รู้เลยว่าไปทำอะไรอยากรู้ไหมคะดูอมรินทร์ทีวีล่าสุดวันนี้มีคลิปจากชาวบ้านจุดสุดท้ายที่บอกว่าปาระเบิดใส่รถกระบะจนกระทั่งกระบะเสียหลักลงข้างทางคุณผู้ชมเกือบจะวุ่นไปหมดเพราะเหตุการณ์นี้ค่ะไฟลุก
เออ ไม่รู้
รถเนี่ยมันพุ่งตกลงไปตรงป่าหญ้าข้างทางเสร็จปุ๊บควันขึ้นค่ะนี่ถ้ารถระเบิดนี่เป็นเรื่องเลยนะ ชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาก็ไม่กล้าเข้าไป
โตโต้ แม่จีบะทบกับแม่ มาจีบะทบกับแม่ จีบะทบ บะทบนะ แม่เอาเจ็บตรงไหนบ่ แม่เอาเจ็บตรงไหนบ่
คุณผู้ชมคะภาพที่เห็นคือเมื่อสักครู่นี้กลุ่มคนเจ็บวิ่งมาขอน้ำนะคะเพราะกระบะมันไฟลุกแล้วและเนี่ยค่ะเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ใจดีมากนี่พลเมืองดีช่วยหลายรายแล้วเอากระป๋องใส่น้ำแล้วให้วิ่งไปเพื่อจะราดดับไฟเพราะตอนนี้มันเริ่มลามแล้วก็ไหม้รถกระบะแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดวันนี้ตามที่เล่าวันนี้เราไปเจอกับเพื่อนคนเจ็บคนหนึ่งก็ตามนั้นเลยบอกนัดเคลียร์ใจกันเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนแล้วสุดท้ายเหตุการณ์ก็มาจบลงตรงนี้แล้ววันนี้ก็จับกลุ่มตัวมือปืนได้อายุ ยี่สิบ ปีเจ้าของปืนอายุ สิบเจ็ด ปีเอางงไปใหญ่เลยเหตุการณ์นี้ ประมาณนี้นะคะตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของสภ.จอมทองแล้ว